ผมก็คิดว่าเป็นอะไรที่ว่าในปากช่องก็โอเคเหมือนกัน
อืม
แต่ ไอเมนูที่แปลกใหม่ที่นำเสนอไปลูกค้าก็ตอบรับเยอะ ลูกค้าก็ตอบรับกันเยอะ
เมนูนี้ก็อร่อยนะคะแล้วแบบเออเขียนว่าเด็กๆก็ทานได้
ลอง
เนี่ย
ลองทาน
สองคำสามคำแล้วนะเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็ ปลาหมึกชิ้นโตจริงๆไข่เค็มก็แบบอืมเขียนเจอไปที่แบบไข่แดงอ่ะ มันแบบมันๆจริงๆแล้วก็จะมีส่วนประกอบเป็นพวกพริกหวานพริกอะไรอย่างเงี้ย เมนูนี้เด็กๆเด็กๆเขียนว่ามาก็ทานได้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ทานได้จริงๆทานทานเล่นก็ได้ทานกับข้าวก็ได้
ใช่
อืม อร่อย
อย่างเนี้ยเด็ก อย่าง
อืม
สลัดกุ้ง เด็กจะชอบมาก จากเด็กที่กินทานผักหรืออะไรก็โอเค
อืมนี่ก็เป็นน้ำราด
อย่างนี้เด็กก็โอเค
เติมน้ำเติมนี่น้ำมายองเนส
น้ำ น้ำสลัด
สลัดอืม อืมต้องไฟ อันนี้ต้อง นิดหนึ่งแล้วกัน ผักก็จะเป็นผักสลัดก็จะมีพวกหอมหัวใหญ่ มีผักมี มีอะไรหลายอย่างค่ะสำหรับคนที่อย่างที่พี่เล็กบอกว่าเด็กๆบางทีไม่ชอบทานผักแต่พอมาเจอเมนูนี้ก็ทาน มีพวกเอ่อของหวาน